เมื่อวานนี้ก็กลับมาถึงประเทศไทย
ครับ
17 คนนะคะที่ได้รับการปล่อยตัวเมื่อ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่สุวรรณภูมิค่ะมีคุณปานปรีพหิทธานุกรรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีคุณอารีไกลนาลาเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นตัวแทนมาต้อนรับคนไทยล็อตแรกนะคะที่ถูกปล่อยตัว ก็เบื้องต้นทุกคนได้รับการตรวจสุขภาพจากอิสราเอลแล้วนะคะโดยเดินทางมาถึงที่ประเทศไทยเดี๋ยวคุณปานปรีก็บอกว่าสถานการณ์ล่าสุดที่ทางคณะกระทรวงการต่างประเทศได้เดินทางไปรับตัวประกันที่ถูกปล่อยตัวทั้งหมด 17 คน ส่วนใหญ่ก็แข็งแรงดีกำลังใจดีค่ะทางการอิสราเอลให้การดูแลอย่างดีนะคะส่วนสุขภาพจิตทุกคนก็สุขภาพจิตดีทุกคนค่ะพร้อมเดินทางกลับไทยเร็วที่สุดขณะที่คณะกำลังจะเดินทางกลับก็ได้ข่าวดีเพิ่มเติมด้วยนะคะว่ามีคนไทยได้รับการปล่อยตัวอีก 6 คนรวมเป็น 23 คนค่ะและก็ยังเหลืออีก 9 คนนะคะก็ต้องทำงานกันต่อไปค่ะจนกว่าทั้งหมดนั้นจะได้กลับมาสู่ประเทศไทยคนไทยทั้ง 6 ที่ได้รับการปล่อยตัวเพิ่มนะคะร่างกายอิดโรยค่ะจึงยังไม่สามารถจะพากลับมาพร้อมกับกลุ่มนี้ได้นะคะจึงยังอยู่ที่โรงพยาบาลอิสราเอลโดยต้องขอบคุณมิตรประเทศที่ช่วยเหลือประเทศไทยเพราะเขารักคนไทยมากจึงเต็มใจช่วยเหลือคนไทยให้ได้กลับมาเร็วๆที่สุดจะเห็นได้ว่าตัวประกันทั้งหมด
ครับ
200 กว่าคน คนไทยได้รับการปล่อยตัวมานั้นมีจำนวนเยอะและได้รับการปล่อยเป็นลำดับต้นๆนะคะคุณปานปรีบอกว่าไม่มีใครบอกได้ว่า 9 คนอยู่ที่ไหนบ้างไม่มีใครทราบเรื่องนี้จะเป็นการแจ้งมากระทันหันให้ออกไปรับตัวประกันค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะล่วงรู้ได้เลืยนะคะเดี๋ยวคุณปานปรีบอกว่าได้หารือกับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลรวมถึงประธานาธิบดีอิสราเอลเพื่อขอคำยืนยันค่ะว่าคนไทยที่ไปทำงานจะได้รับการดูแลอย่างดีให้มีความปลอดภัยมีสิทธิประโยชน์ที่พึงได้รับจะต้องทำให้เรียบร้อยซึ่งทางนั้นเขาก็รับปากนะคะเพราะเขามองคนไทยเหมือนเป็นคนอิสราเอลด้วยกัน
อ ม ครับ
ตนจึงเชื่อว่าเรื่องสิทธิประโยชน์ที่พึงได้รับไม่น่าเป็นห่วงเพราะทางเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟจะดูแลให้กับทุกคนเมื่อกลับถึงประเทศไทยแล้วไม่ต้องกังวลว่าจะถูกตัดชื่อทิ้งนะคะ หนึ่งในตัวแทนแรงงานไทยที่ถูกปล่อยตัวนะคะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะเดี๋ยวบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับแรงงานไทยที่เสียชีวิตทั้ง 39 คนและก็ขอให้ทุกท่านร่วมยืนไว้อาลัยด้วยนะคะและขอแสดงความยินดีกับพี่น้องคนไทยที่ได้เดินทางกลับมาขอบคุณนายก รองนายกปานปรีนะคะที่ไปเยี่ยมแล้วก็รับกลับมารวมถึงกระทรวงแรงงานเอกอัครราชทูตไทยประจำอิสราเอลและทุกหน่วยงานด้วยโดยบอกว่าตอนนี้กำลังใจดีขึ้นมากค่ะส่วนเพื่อนคนไทยที่ติดอยู่ในที่นั่นเนี่ยนะคะยังไม่ทราบข้อมูลจริงๆว่าเป็นอย่างไรระหว่างที่ถูกจับตัวนั้นก็ได้รับการดูแลดีพอประมาณไม่มีเรื่องเลวร้ายค่ะและอยากให้ทุกคนกลับมาเร็วๆที่สุดค่ะ
ครับ ครับก็มีเรื่องของ เรียกว่าเบื้องหลังนะในการเจรจาปล่อยตัวคนไทยกลับมาเนี่ยคุณปานปรีก็มีการอธิบายให้กับบรรดานักข่าวแล้วก็สื่อมวลชนฟังด้วยลองฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
คำถามที่ถามว่าคิดว่าการที่ใช้เจรจากับกลุ่มมิตรประเทศเนี่ยถือว่าเป็นความสำเร็จหรือเปล่าก็ผลมันเห็นชัดอยู่แล้วนะครับว่าวันนี้พี่น้องประชาชนชาวไทยที่ ถูกจับเป็นตัวประกันได้ออกมาในจำนวนที่มากนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนอีก9คนนั้นเนี่ย เรายังไม่หยุดหน้าที่ของเรานะครับเรายังคงดำเนินการในส่วนนี้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีก9คนเนี่ยก็มีความหมาย มีความหมายแล้วก็เป็นเรื่องที่เรายังห่วงใยและเป็นเรื่องที่เรากังวลไม่แพ้17คนแรกที่ได้หลุดออกมาเหมือนกันดังนั้น หน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็หน่วยงานอื่นที่ให้การสนับสนุนเนี่ยก็จะดำเนินการต่อไป
ค่ะ
หลักๆเนี่ยเหลือ 9 คนนะฮะเห็นบอกว่าทางรัฐบาลกับกระทรวงต่างประเทศก็พยายามประสานอย่างเต็มที่เพื่อจะช่วย
อืม
9 คนเนี่ยออกมาให้ได้นะฮะ
ค่ะ
ส่วน 17 คนที่กลับมาเมื่อวานนี้ที่สุวรรณภูมิเนี่ยคุณปานปรีไปรับใช่ไหมฮะนายกเนี่ยไปอยู่ที่อุตรดิตถ์
ติดภารกิจอยู่
นะฮะ ติดภารกิจอยู่น้ำปาดอุตรดิตถ์นะฮะแวะร้านกาแฟ ก็ได้มีโอกาสวิดีโอคอลคุยกับ 17 คนนะฮะที่กลับมาถึงเมืองไทยเดี๋ยวมีจังหวะบางช่วงบางตอนตอนที่นายกวิดีโอคอลคุยกับคนไทยทั้ง 17 คนลองไปดูบรรยากาศกันหน่อยฮะ
พี่น้องคนไทยทุกคนครับ ดีใจไหมครับกลับมาแล้วครับ
ดีใจไหม
เป็นไงครับคนที่ยังมีเพื่อนคนไทยที่ยังติดอยู่ไม่ทราบว่าได้มีการพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าครับเขายังสบายดีไหมครับ
ที่กลับมามีครับ ก็ ก่อนอื่นขอ สวัสดีท่านนายก เศรษฐาทวีสินครับผม ก็ ตอนนี้ก็มีกำลังใจดีขึ้นมากเลยครับท่านครับ
แล้วเพื่อนคนไทยที่ยังติดอยู่เป็นไงบ้างครับพอจะทราบข่าวกันบ้างไหมครับ
คือ อันนี้เราไม่ทราบจริงๆครับท่านครับ
ไม่ทราบเลยนะครับ
ครับผม
แล้วอยู่ที่นั่นเป็นไงบ้างครับเขาดูแลดีไหมครับหรือว่าพอประมาณครับ
ครับผมก็ พอประมาณแหละครับ ก็ดีถือว่าไม่ถึงกับ เลวร้ายครับผมดีครับผม
ครับทางรัฐบาลเรานะครับโดยการนำของท่านรองนายกปานปรีก็มีการ ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะยิ่งมาเลเซียกับกาตาร์แล้วก็อีกหลายๆประเทศเพื่อให้มีการช่วยออกมาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับเรา ก็ดีใจนะครับที่มีวันนี้มา แต่ก็อยากให้กลับเพื่อนๆเรากลับมาทุกคนนะครับถ้าเกิดท่านมีข้อมูลอะไรที่จะพอจะให้เป็นประโยชน์ได้กับทางท่านรองนายกก็ฝากด้วยแล้วกัน แต่ว่ายืนยันนะครับตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่7ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราชาวไทยทุกคนมีความเป็นห่วงใยพวกท่านทุกคน แล้วก็ส่งกำลังใจให้นะครับและพยายามทำอย่างดีที่สุดที่จะให้ วันนี้มาถึงได้นะครับ ดีใจนะครับ
ครับผมขอบคุณครับท่านนายกครับ
ที่เพื่อนของท่านกลับมาก็ แต่ก็ สบายใจก็ถึงเมื่อคืนนี้ก็ยังพยายามติดต่ออยู่กับฝ่ายความมั่นคงด้วย นะครับแต่ท่านผู้บัญชาการสูงสุดเมื่อคืนนี้ก่อนนอนก็ยังพูดคุยกันอยู่บอกว่าน่าจะมีออกมาได้วันนี้ออกมาได้อีก4คนใช่ไหมครับเมื่อเช้าผมแจ้งไปแล้ว นะครับก็ยังไม่ละความพยายามครับทุกอย่างก็ยังเดินหน้าต่อไป นะครับก็มีความเป็นห่วงอย่างเต็มที่เพราะว่า อย่างที่เราทราบกันดีอยู่ไอ้หยุดยิงไปแล้วเดี๋ยวเริ่มยิงกันใหม่อีกก็อยากจะขยายเวลาอีกอะถ้าขยายเวลาได้อีกเราก็มีโอกาสที่จะ นำคนไทยทั้งหมดออกมาได้อีกนะครับ
สรุปก็คือกลับมาถึงเมืองไทย 17 คนนะฮะ
ค่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาลที่อิสราเอลรักษาตัวถูกปล่อยไปแล้วนะฮะ6 คน
อีก6คน
แล้วก็ยังเป็นตัวประกันอยู่กับกลุ่มฮามาสอีก 9 คน
ใช่ค่ะ ก็ พยายามนะคะรัฐบาลก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วก็คนไทยก็ยังคงภาวนาให้ทั้ง6คนนั้นปลอดภัยแล้วก็เดินทางกลับมาแล้วก็รวมถึงคนไทยที่อยู่ที่นู่นด้วยนะคะก็ขอให้ปลอดภัยกันละกันนะคะ
ครับ ครับ